รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ้าอะไรนะชมพู่เธอพูดจริงใช่ไหมที่แบงค์พายายนั่นไปนอนที่คอนโดของแบงค์น่ะ
ก็ใช่น่ะสิฉันก็เลยรีบนัดพวกเธอเนี่ยมาคุยแล้วก็วางแผนกันเลยเนี่ยฉันอยากจะจัดการมันเต็มที่ละ
อ้าวก็ดีเหมือนกันฉันก็อยากจะจัดการมันเต็มที่นะมันเนี่ยด่าด่าด่าผลมากรู้ว่าเป็นของฉันมันก็ยังจะกล้ามายุ่งอีก
ถูกต้องแล้วล่ะคนอย่างมันเนี่ยต้องจัดการซะให้เข็ด
ใช่ต้องเอาแบบนั้นแหละมันถึงจะคิดนะว่าแต่ชมพู่เธอจะจัดการกับมันยังไงเหรอเธอได้เตรียมแผนแล้วเหรอ
ใช่ฉันเตรียมมาเรียบร้อยแล้วล่ะพวกเธอน่ะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกฉันน่ะจะจัดการมันทางโซเชียลนั่นแหละเราจะสร้างแอคหลุมในการโจมตีมัน
โอ้ชมพู่เธอจะเอาแบบนั้นจริงๆเหรอแต่ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเป็นฝีมือของพวกเราน่ะ <laughs> ฉันก็อยากจะเห็นแล้วสิถ้ามันโดนพวกเราจัดการมันจะเป็นยังไงเราจะต้องสร้างไอ้หลุมใช่ไหมแล้วใครจะเป็นคนสร้างล่ะ
เดี๋ยวฉันสร้างแอคหลุมขึ้นมาเองพวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกแล้วก็พวกเราจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะช่วยกันโพสต์ด่ามันว่ามันนะเป็นคนลวงโลกเราต้องแต่งเรื่องขึ้นมาให้คนเชื่อเราแล้วก็ด่ามันทำให้มันเสียภาพลักษณ์ไปเลยก็ยิ่งดี
พวกเธอคิดดีแล้วเราจะทำแบบนั้นนะมันจะที่จะถูกจับมากๆเลยนะถ้ามีคนจับได้ขึ้นมาเนี่ยเราจะสู้เอาได้นะ
ใครจะไปจับพวกเราได้ล่ะนี่เป็นแค่กลุ่มนะใครจะมาค้นหาเจอล่ะว่ามันเป็นฝีมือของพวกเราเราไม่มีทางโดนจับหรอกเชื่อเถอะ
ถูกต้องมากพลอยใครจะไปจับพวกเราได้ล่ะฉันน่ะสร้างแอคหลุมฉันจะไม่ให้ใครจับพวกเราได้แน่ <laughs> อีกอย่างหนึ่งถ้าพวกเราช่วยกันเงียบเนี่ย มันก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันเป็นฝีมือของพวกเราล่ะดังนั้นฉันขอความร่วมมือจากทุกคนห้ามหักหลังฉันเด็ดขาดไม่อย่างนั้นพวกเธอทั้งหมดตายแน่
ใช่อย่างที่ชมพู่บอกนายนะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกถ้าเราช่วยกันเนี่ยยังไงเรื่องเนี้ยมันคงไม่หลุดไปหรอก
อืมมันก็แล้วแต่พวกเธอละกันนะมันเป็นความคิดของพวกเธอฉันห้ามไม่พวกเธอไม่ได้หรอกแต่อย่างไรเดี๋ยวฉันจะช่วยพวกเธออีกเลยละกันนะ
ว่าชมพู่เธอจะจัดการมันวันนี้เลยเหรอหรือยังไงหรือว่าจะจัดการมันวันพรุ่งนี้บอกเราหน่อยได้ไหม
นั่นสิฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน
ฉันคิดว่าฉันจะจัดการมันวันนี้เลยฉันไม่อยากปล่อยมันไปอีกแล้วในเมื่อมีแต่คนรักมันฉันก็จะจัดการมันออกไปซะดูสิคนจะรักมันอีกไหม
อ่ะถึงแล้วนะน้าดวงใจแล้วก็เนเน่นี่บ้านของผมเองนะวันนี้ผมจะพาพวกคุณสองคนเนี่ยมาพบกับคุณแม่ของผมก่อนเขาจะได้รู้จักนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคุณแม่ของผมยังไม่ว่าอะไรหรอกโหมันจะดีเหรอ บ้านของนายเนี่ยตั้งหลังใหญ่เลยนะดูดิ แล้วฉันเชื่อใจได้จริงเหรอว่าแม่นายน่ะจะไม่รังเกียจฉันจริงๆนะถึงแม้ว่าฉันจะมีฐานะที่ใกล้เคียงกันคุณหนูน่ะไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคุณหนูยังมีดวงใจอยู่นะถ้ามีอะไรเนี่ยดวงใจจะช่วยเจรจาให้เอง
ใช่ครับเนเน่คุณไม่ต้องกลัวไปนะแม่ของผมเนี่ยไม่ว่าอะไรคุณหรอกแม่ของผมน่ะเป็นคนที่แยกแยะได้แล้วก็ไม่ค่อยดูถูกคนน่ะ เนเน่สบายใจได้เลยเพราะมันจะไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนฮันเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ เออฮันก็ได้ค่ะ
เออนายเดี๋ยวฉันขอรออยู่ด้านหน้าละกันนะพอดีฉันไม่อยากเข้าไปอ่ะฉันเกรงใจนิดนิดนะฉันกลัวว่าฉันจะไปทำบ้านนายสกปรกนะเดี๋ยวฉันนั่งรอหน้าหน้าละกันนะนายน่ะไปหาแม่แล้วก็ตามแม่มานะอ้าวทำไมล่ะไม่ต้องกลัวบ้านฉันน่ะไม่ถือเรื่องนั้นอยู่แล้วใครก็เข้าได้หมดไม่ต้องเกรงใจเข้าไปสิตรงนี้มันร้อนนะไปเข้าไปนั่งด้านในเถอะแม่ฉันน่ะไม่ว่าอะไรหรอกนะไม่เป็นไรดีกว่าฉันนั่งด้านหน้าดีกว่าฉันสบายใจนะ
คุณพี่คะ น้ำค่ะ
อืมจ้ะขอบคุณมากเลยนะ
ยินดีเลยค่ะคุณพิมพ์
เอ๊ะนั่นแบงค์ฮาลานีนาว่าแต่พาใครมาด้วยน่ะ
จริงด้วยค่ะคุณพิมพ์เอาไงดีคะให้ดิฉันไปดูให้ไหมคะว่าเป็นใคร
เธอไม่ต้องไปดูหรอกบางทีแบงค์เขาอาจจะพาเพื่อนมาที่บ้านก็ได้
ถ้าอย่างนั้นถ้าในนี้ไม่กล้าเข้าไปฮันเดี๋ยวในนี้นั่งรอก่อนนะเดี๋ยวผมไปตามแม่ผมให้จ้ารีบไปเถอะนะเดี๋ยวแม่นายนะรอแย่เลยฉันนั่งรอตรงนี้แหละ
ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณพิมพ์ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวฉันขออนุญาตไปทำความสะอาดด้านบนก่อนนะคะ
จ้ะรีบไปเถอะ
ป้าดวงใจเมื่อยไหมคะเดี๋ยวหนูพาไปนั่งนะคะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าได้นั่งก็ดีเหมือนกัน
เอ๊ะนั่นพี่หมวยนี่นาออกมาจากห้องครัว คุณแม่น่าจะอยู่นี่นั่นแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวลองไปถามดูดีกว่า พี่เหมย สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว
จ้าสวัสดีจ้า กลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง
ก็สบายดีครับ เออ แล้วคุณแม่ล่ะครับ อยู่ที่ไหน อยู่ในห้องครัวเหรอครับ
ใช่แล้วจ้ะคุณพี่อยู่ในห้องครัวนะจ้ะงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่ขอไปทำความสะอาดด้านบนก่อนนะจ๊ะ
โอเคครับ พี่เหมย คุณแม่ครับผมมาแล้วครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ได้พาเพื่อนผมผมเนี่ยมาแนะนำให้คุณแม่รู้จักด้วยนะครับ
กลับมาสักทีนะ แม่ละคิดถึงจริงๆเลย ส่วนเรื่องนั้นเมื่อกี้แม่เห็นแล้วล่ะ
คุณแม่เนี่ยตาไวจริงๆเลยนะครับไหนๆเพื่อนผมมาทั้งทีคุณแม่จะไม่ออกไปให้เพื่อนผมเนี่ยได้ทำความรู้จักหน่อยเหรอครับ
ได้สิแต่แม่ขอดื่มให้หมดก่อนละกันนะ
รู้สึกโล่งดีเหมือนกันเนาะได้ออกมาจากบ้านนรกหลังนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำอะไรพวกเราอีกหรือเปล่า นี่ก็ต่างคนต่างอยู่แล้วนะเนี่ยก็จริงอย่างที่คุณหนูว่านะคะ เรามาอยู่แบบเนี้ยไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาไม้ไหนกันอีกน่าสิไม่รู้ว่าแม่ของแบงค์เนี่ยเขาจะรับในตัวเราได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรายังผ่านพ้นวิกฤตแบบนั้นมาได้ทำไมแบบนี้เราจะผ่านพ้นไปไม่ได้ล่ะคะ ถูกเลยค่ะคุณหนู เราทำแบบนี้เรามีเจตนาที่ดี เราไม่ได้คิดร้ายกับใครยังไงเขาก็ต้องเห็นความดีแล้วก็คุณค่าในตัวของคุณหนูแน่นอนค่ะคิดว่าแบบนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะ ยังไงขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ให้กำลังใจหนูอ๋อผมมาแล้วคุยอะไรกันอยู่เนี่ยถ้าทางสนุกดีออก อ่ะนี่คุณแม่ของผมนะอ้าวมาแล้วล่ะคะสวัสดีค่ะคุณน้าใจเองก็ขอข่าวสวัสดีคุณด้วยนะคะ
จ้ายินดีรู้จักทั้งสองนะ ว่าแต่เชื่อกันบ้างเนี่ย
เออผมขอขัดก่อนนะคะคุณแม่คุณแม่เชิญนั่งก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเมื่อยเอาได้
ไม่เป็นไรหรอกลูกที่จริงอ่ะแม่ทนได้ แต่ก็เริ่มเมื่อยและล่ะฮ่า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 อ่ะฉันนั่งแล้วไหนบอกมาสิทั้งสองคนนี้ชื่ออะไรกันบ้างจ๊ะ
หนูเนเน่นะคะ ส่วนป้าที่อยู่ข้างๆหนูก็คือป้าดวงใจค่ะ เป็นคนที่คอยดูแลหนูเองค่ะ สวัสดีคุณด้วยนะคะนี่แหละครับสองคนนี้แหละครับ ที่ผมให้เขาเนี่ยค้างคอนโดของผมแล้วผมมาค้างที่บ้านแทนนะครับ
อ๋อที่แบงเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมเมื่อคืนน่ะโอเคแม่รู้ละแม่รู้ละไม่เข้าใจละ ส่วนฉันชื่อพิมพ์นะเรียกคุณพิมพ์ก็ได้
ค่ะคุณพิมพ์ที่จริงเนี่ยหนูไม่อยากให้ลูกชายของคุณมาลำบากกับหนูเลยนะคะ แค่มาจำเป็นจริงๆอะค่ะ ยังไงหนูก็ขอพักคอนโดลูกชายของคุณนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิที่จริงเรื่องราวเหตุการณ์ที่หนูเจอมาเนี่ยเป็นผู้เข้ามาเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วล่ะฉันก็เลยสงสารก็เลยอยากจะช่วย
จริงเหรอคะ ยังไงหนูก็ขอบคุณคุณพิมพ์มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาแล้วก็เห็นใจหนูกับป้าดวงใจนะคะ ให้หนูมาพักคอนโด
ไม่เป็นไรเลยจ้าแล้วต่อจากนี้ ไม่ว่าหนูจะเจออะไรก็มาเล่าให้ฉันฟังได้นะ ฉันพร้อมที่จะช่วยหนูแล้วก็อยู่เคียงข้างหนูเต็มที่เลยล่ะจ้า
ค่ะ ขอบคุณคุณพิมพ์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ดวงใจเองก็ขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนที่สิบจบไปแล้วนะ ที่จริงว่า อี พี นี้จะให้มีคนตุยนะคะ แต่ว่ามันยาวเกินนะ ก็เลยตัดไปใน อี พี ที่สิบเอ็ดแทนละกันนะ ถือว่าเป็นพาให้นางเอกมีความสุขสักนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะเออเจอชะตากรรมต่อไปนะคะ มารอลุ้นกันว่า part หน้าใครจะตุยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ติดตามรับชมมากันตลอดเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญเลย ถ้าไม่อยากพลาดทุกอัปเดตของช่องเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบาย